รับรถ เอส เค ศูนย์ เจ็ด นะครับ เทียบเท่า สองร้อย นะครับ เอส เค ศูนย์ เจ็ด ตัวเดินใหญ่นะครับ มันมี เก้าศูนย์เจ็ด กับ เอส เค ศูนย์ เจ็ด ซึ่ง เอส เค ศูนย์ เจ็ด นี้จะเป็นตัวเดินใหญ่ เดิมทีเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ คันนี้แล้วก็ บริษัทขายให้ลูกค้าไปแล้วก็ยึดคืนจากลูกค้ามา ก็จอดทิ้งไว้ สิบ ปีแล้วนะครับ ระบบเรือรั่วซึมนี้ธรรมดานะครับ แล้วก็ สีลอกล่อนตามอายุตามการตากแดดตากฝนนะครับ แต่ว่ารถระบบดีเครื่องดีนะฮะ อันนี้ก็จะ เสนอขายใน ตามสภาพหรือว่าจะบิ้วใหม่ เดี๋ยวจะ ให้ชมกันอีกครั้งนะครับ แต่คาดว่าจะบิ้วสีใหม่เป็นสีเขียวนะฮะ สีเขียวสีเทาของ Mark X นะฮะ คันนี้ยังสวยโซ่เฟรมยังสวยใบเต็มกริปเลย แต่ตัวเดินใหญ่นะครับ ตัวเดินใหญ่ โอ้เฟรมล่าง อย่างหนานะครับ แล้วเขาก็ดามซองล้อนำ จากนอกมาก็โอเคนะครับ บอดี้อะไรได้หมด แค่ว่ารั่วซึมนะครับ อ่า เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ เสนอราคาเท่าไหร่เดี๋ยวรอตามชม สวัสดีครับ